สรุป iPad mini รุ่นที่ 6 2 นาที ดีไซน์คล้าย iPad Air 4 ใช้ CPU A15 Bionic แบบเดียวกับ iPhone 13 มี 4 สี ม่วง ชมพู ทอง Space Gray ปุ่ม Power อยู่ด้านบน จอ True Tone จอภาพเป็น Liquid Retina Display ขนาด 8.3 นิ้ว ใหญ่กว่าเดิมนิดนึง Touch ID ที่ปุ่ม Power CPU เร็วขึ้นจากรุ่นเดิม 40% GPU เร็วขึ้น 80% ถ้าเทียบกับ iPad mini รุ่นที่ 5 พอร์ต USB Type-C เชื่อมต่อเร็วขึ้น 10 เท่า ตัวเซลลูลาร์รองรับ 5G ความเร็วสูงสุด 3.5 จิกะบิตต่อวินาที รองรับ Wi-Fi 6 กล้องหลัง 12 ล้านพิกเซล ค่า f อยู่ที่ 1.8 มาพร้อม True Tone Flash กล้องหน้า 12 ล้านพิกเซลแบบ Ultra Wide มีฟีเจอร์ Center Stage เหมือนใน iPad Pro M1 ใช้กับ Apple Pencil รุ่นที่ 2 แถมอะแดปเตอร์ขนาด 20 วัตต์มาให้ในกล่องด้วยนะครับ ส่วนราคาที่ไทยก็ตามนี้เลยครับ วันวางจำหน่ายที่ไทยเร็วๆนี้